ขอฟังเสียง Express Mania ใน อี พี นี้ครับ ก็
อยู่กับหนึ่งนะครับไม่ใช่ผมเฟิร์สครับผมผมผมเฟิร์สนะอันนี้พี่หนึ่งแต่ว่าชื่อเฟิร์สก็แปลว่าหนึ่งชื่อหนึ่งก็คือเฟิร์สเหมือนกันแต่ว่าผมชื่อเฟิร์สนี่พี่หนึ่ง
เอ้ย ก็ อ่า อ่า เดี๋ยวก่อนอื่นเลยก่อนอื่นผมต้องบอกว่าเราไม่ได้เจอกันมานานมาก
เป็นเดือน
เหตุผลอะไร
โควิดด้วย
อืม
อะไรด้วยอกหักด้วยเนี่ยคุณอะ
รถ ไงเดี๋ยวดิอันนี้ขอขอนะ
โอเคไม่เป็นไรก็ผ่านไป
<laughs> อ่ะอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ที่ไม่ได้เจอกันเพราะว่ารถไม่ค่อยมี
รถไม่ค่อยมี
อ่าสถานการณ์ไม่ค่อยดี
ใช่
แล้วก็การอัปเดตอะไรก็ยังนิ่งๆกันก่อน
มันก็ยังเหมือนเดิมแต่ตอนนี้มันมีอะไรมาใหม่แล้วนี่ Sportster S อลังการงานสร้างดีไม่ดีไม่รู้แต่ล็อตแต่ล็อตแรกจองหมดแล้ว
อืม ก็วันนี้ อ่าล็อตแรกจองหมดแล้วเหรอกี่คัน
ใช่ใช่เจ็ดคันก็คือที่เขาบอกเลยว่า from evolution to
Revolution
มันจะ revo หรือว่า rev หรือว่า
Revo
revo ดีผม
พี่อ่าน Revolution แต่คนอื่นเขาอ่าน Revolution
มันบางคนก็ rev หรือ re ก็อยู่ที่ถนัดแล้วกันแต่ว่าเพราะว่ามันสะกดอย่างนี้แล้วกัน
อ่า โอเค
ก็คือเก่าไปใหม่ใหม่มา
ใหม่มาก่อนอื่นต้องบอกก่อนต้องยอมรับสักทีว่าเปลี่ยน generation ใหม่
ใช่มันก็ตามยุคสมัยนะพี่นะ
ใช่ใช่
ใช่มันตามยุคสมัยเลยแต่ถ้าถามแล้วมันออกมาเป็นไงรุ่นนี้เฟิร์สบอกเลยว่าผลตอบรับดีนะเพราะว่ามันสวย
อืม อืม
แล้วคันมันไม่ใหญ่มากเหมาะกับการขี่เล่นแต่ถ้าถามขี่ทางไกลอ่ะขี่ได้ก็เหมือนเราขับ
ครับ อืม
Sportster อ่ะ Sportster แปดแปดสามสี่แปดก็ไปเชียงใหม่ได้เหมือนกัน
ครับ อ่า
อันนี้มันก็อยู่ที่ความชอบแต่ถ้าถามว่าขี่เล่นโคตรโคตรเหมาะเลยเพราะว่าราคาอยู่
ใช่
เจ็ดแสนเก้าพัน บาทเปิดราคาเลยแล้วกัน เจ็ดแสนเก้าพัน
ก็คือเจ็ดแสนต้นๆเฉียดๆนิดๆเอง
บาท ตีมาเจ็ดแสนแล้วกันเพราะว่ามัน
อ่า
เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนี่เห็นภาพลักษณ์กันแล้วไม่รู้ว่าถูกใจไหมอันนี้คือคันจริงๆเลยเป็นเป็นสีดำและสี
เออ
Twisted Cherry สีแดง
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดรถมาเมื่อไหร่
ใช่ รถมาเมื่อวานใช่คันนี้มารับพรุ่งนี้น่าจะเป็นคันแรกที่รับรถในประเทศ
เมื่อวาน อันนี้อันนี้เจ้าของ
แต่ไม่รู้ว่าพี่หนึ่งปล่อยคลิปอาจจะมีหลายคันในประเทศแล้วก็ได้
<laughs> เนี่ยมึงพูดอย่างเงี้ยมึงพูดอย่างเงี้ย <laughs>
แต่ถ้าวัน เพราะว่าพรุ่งนี้ลูกค้ามารับวันที่ยี่วันที่ยี่สิบแปดแล้ววันที่หกรับเลย
เออเออ
จองไว้ตั้งแต่วันแรกที่เปิดราคาจองตอนสี่ทุ่มครึ่งหรือห้าทุ่มจำไม่ได้เพราะลงไว้ในเพจอยู่คันแรกเลยจองตอนดึก
อ่า โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นคลิปนี้นะครับเราจะรีวิวแค่รถจอดอยู่กับที่แล้วก็คลิปต่อไปเราจะออกไปขี่กัน
ใช่วันนี้ฝนตกมันจะดูเปียกๆกูเลย
อ่า อ่าใช่แล้วตอนนี้ก็คืออย่างตัวผมเองกับน้องเฟิร์สเนี่ยขี่กันคนละรอบเองแต่บอกได้เลยนะครับสองคันนี้
ใช่
option เต็มมากรถ touring มียังไงไอตัวเล็กไม่มีอย่างนั้นเลย
ใช่เหมือนยกระบบฟังก์ชันนะในแพนอเมริกาไว้ในนี้มีบางอย่างที่ไม่ได้มี
อ่า
เล็กๆน้อยๆแต่ส่วนมากครบถ้วนแล้วสำหรับ
ครบถ้วน
เหมือนที่เหมือนที่พี่พี่แบงค์ พี่แบงค์พี่ซิตี้แบงค์เขาบอกว่า
อ่า
รถเล็กยัดสเปคอะไรเขาบอกใช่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 ประมาณนั้นเลย
อ่าเออเออ ก็บอกเลยนะครับสูตรของเขาคือวาล์วเปิดโลกเปลี่ยนเอออะไรรถอะไรก็ไม่รู้วาร์ปได้คือแบบปิดปุ๊บ
อ๋อมัน มัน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 เร็วจริงๆมันก็ถ้าเทียบรถสปอร์ตหลายๆค่ายว่าอาจจะมีความเร็วอย่างนี้แล้วแต่ว่าสำหรับฮาร์เลย์ถ้านับไม่นับ
วาร์ป เร็วมาก
V-Rod อันนี้ก็ถือว่า ใหม่นะเพราะว่ามันเร็วอ่ะอันนี้ไม่รู้ว่ายังไงเห็นมีพี่เขาจะท้าแข่งกับ
อ่าอ่าใช่
V-Rod อยู่ไอ้กี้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 ใช่
จริงเหรอ <laughs> จริงเปล่า
เอาไปลองไปลองไปลองใช่เพราะเครื่องมันพันสองห้าสิบเท่ากันแต่มันพัฒนามาแล้ว
โอเค ครับ อ่าโอเคแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งดราม่ากันเฟิร์สฉีดวัคซีนแล้วใช่ไหม
อ๋อ ฉีดแล้ว
ส่วนตัวผมนะครับ ตรวจตลอดอาทิตย์ละสองสามรอบ
พี่หนึ่งเขาชอบแยงเขาชอบเขาชอบแย่เขาชอบแย่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมเพื่อความสบายใจเดี๋ยวผมปิดผ้าก่อนก็ได้นะครับ
เขาชอบเขาชอบแย่
อ่าแต่เฟิร์สฉีดครบแล้วสองเข็ม
ขอพูดหน่อย
อ่า
ใช่ก็เลยขอเปิดใช่
เพราะว่าปิดคลิปปิดหน้ามานานแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวเราดูกันครับว่ารีวิวรถจะเป็นยังไงติดตามชมกันครับ
โอเคครับ
โอเคครับเฟิร์ส
โอเคพี่
อ่า
ไปดูคันนี้ก่อนไหมสีดำ
เดี๋ยวใช่อันนี้อันนี้คือรถของลูกค้าใช่ไหม
เรียบร้อย ใช่ก็เลยมาจอดโชว์กันแต่เดี๋ยวตอนเราเล่นอ่ะเรามาเล่นคันนู้นแต่เนี่ยเป็นรถลูกค้า
อ่า
เตรียมเช็ดส่งใส่ป้ายทะเบียนเพราะเพิ่ง พี ดี ไอ เสร็จแล้วเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับ
ก็เดี๋ยวรอเช็ดส่งก็คือเอาเป็นว่ามันเหมือนกันแหละแต่แค่คันนี้เป็นสีดำไม่เฉยให้ดูความสวยงามของสีดำ
อ่าอ้าวเรื่องสีแล้วมีกี่สีเฟิร์ส
มีสามสีครับมีสีดำสีขาวสีแดงเลือดหมู
ครับ แต่ตอนนี้มาแค่สองสี
สองสีสีสีขาวกำลังจะมามีลูกค้าจองแล้วเหมือนกัน
อ่า
มีมาครบสามสีเลยแหละใครสนใจก็
โอเค
ทักมาถามได้แต่ว่าสีดำถูกสุด เจ็ดแสนเก้าพัน สีแดงสีขาวบวกเพิ่มหมื่นหนึ่งเป็นเจ็ดหมื่นเก้า
ครับ ครับ
โอเคครับ
แล้วพี่ถามหน่อยว่าลักษณะของเขาเนี่ยมันเอาอะไรมาผสมกันบ้าง
ถ้าถามเฟิร์สนะ
อ่า
เหมือน Fat Bob เจอ V-Rod เจอ เอฟ เอ็กซ์ ดี อาร์ กลายเป็นนี้
อ่ะอันไหนอันไหนอันไหน Fat Bob บ้าง
ไฟหน้า
ไฟหน้านะครับ
ช่วงล้อ
ช่วงล้อ
ทั้งหน้าทั้งหลัง
ก็คือล้อ
ดูเผินๆ Fat Bob มันจะเป็นสิบหก สิบหกไอตัวเนี้ยเนี่ยเป็นสิบเจ็ด
อ่า
สิบหก
อ๋อสิบเจ็ดสิบหก
ล้อหลังหนึ่งร้อยแปดสิบ
ครับ
ล้อหน้าหนึ่งร้อยหกสิบ
อ่า
ล้อหน้าล้อหน้ายางใหญ่หน้ายางกว้างใช่
อ่า Fat Bob เสร็จแล้วแล้วอะไรอีกนะ V-Rod
มันคล้ายๆ V-Rod นะถ้าถามเฟิร์สนะ
อ่า
มันเหมือนอะ
ก็คือเครื่องหรือเปล่า
ก็คือเครื่องมันบล็อกคล้ายๆกันใช่
อ่าบล็อกคล้ายๆกันนะครับ
ไม่มีก้านกระทุ้ง
อ่าโอเคแล้วก็
เอฟ เอ็กซ์ ดี อาร์ ก็คือช่วงท้ายเห็นไหม
ใช่กำลังจะทักเลย
อันนี้ออกก็เป็น เอฟ เอ็กซ์ ดี อาร์ เลย
คือท้ายก็ใช่คล้ายๆนะโอเคเปิดตูดนะครับ
ใช่ใช่ อันนี้ในความเห็นส่วนตัวนะเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าแท้จริงแล้วเนี่ยคนคิดคนเขาได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรแต่อย่างเฟิร์สมองว่ามันเหมือน Fat Bob ปน V-Rod ปน เอฟ เอ็กซ์ ดี อาร์
อืม
แต่มันคือไงมันคือฮาร์เลย์มันคือฮาร์เลย์สายพันธุ์ใหม่
อ่า
ตามที่บอก
พี่ว่าเขาเอาข้อดีของรถแต่ละรุ่นนะมามาผนวกกัน
ชัวร์มันพัฒนามาจนถึงวันนี้แล้วอ่ะมัน
อ่า
เรื่องระบบเทคโนโลยีมันก็เยอะเรื่องระบบเบรกเรื่องความสั่นเรื่องความสบายอะไรต่างๆนานา
ครับ ครับ
ตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์ได้หมดแต่มันแค่เป็นรถไซส์เล็กก็ถามเฟิร์สมันก็คือชื่อตระกูล
อ่า
Sportster อยู่แล้วก็บอกแล้วคือ Sportster จะมาเทียบกับ
อ่า
Softail Touring มันก็ไม่ได้เหมือนเราเปรียบเทียบ Vios ไปเทียบกับ Camry มันก็เทียบไม่ได้ใช่เหมือน
ไม่ได้โอเค
City สู้กับ Accord มันก็ไม่ได้มันคนละ segment กันมันมีเอกลักษณ์ของมันอยู่แล้วนะถ้าถามเฟิร์สใช่
อ่า อ่า โอเคเราเรามาดูอุปกรณ์ส่วนควบของมันดีกว่าอ่า
มาดูคันนี้หน่อยคันนี้รถ demo ใครที่เข้ามาลอง test มาลองเล่นมาจะจะมาเจอกับไอแดงนี่ครับ
คันนี้เลยครับอันนี้สี
Twisted Cherry
สีออกเด็กแดงๆเนาะโอเค
ใช่ ก็ไล่จากข้างหน้านะข้างหน้าล้อขอบสิบเจ็ดหน้ายางหนึ่งร้อยหกสิบ
ครับผม ครับ
ใหญ่มาก
ใหญ่มากเลยเนาะ
ใหญ่ใช่ โช้ค upside down
โช้คนี้นะครับ
แต่ที่มันแตกต่างจากพวก เอ เอ็กซ์ ดี อาร์ หรือว่า Fat Bob เนี่ยเพราะว่ามันสามารถปรับได้
ปรับได้นะฮะ
เหมือนเหมือน Pan America
เอาจริงๆแล้วเนี่ยพี่มองแล้วว่ามันเหมือนเอา option ของพวกรถตระกูลรถสปอร์ต
ใช่
มอเตอร์ไซค์สปอร์ตนะเอามาใส่คันเนี้ย
เรียกว่าสปอร์ตฮาร์เลย์ดีกว่าช่วงหน้ามันสั้นพอขับแล้วมันช่วงพอเราเราขับอ่ะมันมองเห็นถนนอยู่ใกล้
ครับ
มัน feel เหมือนขับเวลแบบเวลมันเป็นเหมือนทรงมัน
อ่า ครับ
naked นะมันก็
อ่าอ่า
feel หน้าสั้นๆเหมือนกัน
อ๋อ
แต่เมื่อกี้ถึงช่วงหน้านะ
ครับ
เบรกก็ให้เป็น Brembo มาเลยแต่ Brembo จริงเบรกเราเบรกฮาร์เลย์เราใช้
Brembo นะครับ
Brembo อยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นเกรด โอ อี เอ็ม คือตีโลโก้เป็นฮาร์เลย์แต่ตัวนี้เนี่ยให้โลโก้มาเป็น Brembo เลย
Brembo นะโอเค
เห็นไหม จานก็เป็นโบเห็นไหมเห็นเห็นจานไหมเห็นจานจานมีโลโก้โบอยู่
อ่าอ่า อ่าจานบอกมิลมาด้วยนะ
โช้คก็ที่บอกโช้คก็คือปรับได้
ปรับได้นะครับโช้คเออนี่
ใช่ ปรับ
ฮาร์เลย์ไม่เคยมีโช้คแบบปรับได้
ปรับแข็งอ่อนกับปรับไอตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ
rebound
เออที่เราคุยมาใช่ปรับ
rebound
ความหนืดแล้วก็ความแข็งอ่อนได้ซ้ายขวาอันนี้ปรับคอมอันนี้ปรับรี
อ่า อ่าก็คืออันนี้คือค่าแข็ง
ใช่
ของสปริงอันนี้ความหนืดของน้ำมัน
ความหนืดน้ำน้ำมันใช่ครับ
โอเคครับแต่ว่า
มันเป็นหมุนเหมือน Pan America ตัว standard เหมือนกันเลยปรับเหมือนกัน
อ่า แต่ว่าไม่ควรปรับเองอยู่ที่บ้านควรมาที่ศูนย์ก่อนดีกว่า
จริงมานั้นมามาปรึกษาทีม service ก็ได้ครับแล้วจะรู้ว่าปรับยังไงเราชอบแต่จริงถ้าอยากเล่นก็ปรับเองได้ครับมันไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่า
อ่า
มันอยู่ที่ว่าปรับแล้วจะแข็งขี่ดีไหมก็เราก็ลองมันมีให้มันเป็นใช้ไขควงปากแบนหมุนเอาเห็นไหม
ปาก ปากแบนนะครับ
มันปากแบน
นะผมปากแบนนะครับอืมแต่ว่าไม่ควรปรับเล่นนะผมว่าเดี๋ยวตอนเข้าโค้งจะเกิดปัญหา
ค่าโรงงานก็โอเคอยู่แล้วใช่
อ่าแล้วก็พูดถึงโช้คแล้วไปโช้คหลังเลยของกระโดดข้ามไปโช้คหลังเลยจะได้เรื่องเดียวกัน
อ่ามาโช้คหลังก่อนดีกว่าโช้คหลัง
โช้คหลังเนี่ย
โช้คหลังมีให้หมุนเหมือนกัน
นะครับ
โช้คหลังจะเป็น preload
อ๋อ preload
ใช่ preload ก็คือว่ามันเป็นเหมือนปรับตามน้ำหนักผู้ขับขี่มีเกือบสี่สิบระดับได้มั้งเพราะว่า
สี่สิบระดับเลยเหรอ
เพราะว่ามันมันหมุนแบบไม่รู้จะหมุนยังไงอันนี้สุดนะผมนะหมุนซ้ายสุดเนี่ยคือ
เออ
soft คืออ่อน
อ่า
ขวาหมุนไปสุดเลยคือแข็งก็คือ
ครับ
ลองขี่แล้วก็ลองปรับดูว่าตัวเองอ่ะเหมาะที่ระดับไหนก็คือลองดูบางคนชอบนิ่มบางคนชอบแข็งมันก็ได้เหมือนกัน
อ่า เออแล้วแต่เนาะ
อันนี้ระบบช่วงล่างไปแล้วโอเค
โอเคการดีไซน์ของไฟหน้าและไฟเลี้ยวอะผม
มาไล่ ที่ผมบอกว่ามันมันเหมือน Fat Fat Bob หน่อย
อ่ามี Fat Bob กับกับ
เปิด ขออนุญาตเปิดเลย
สี่สิบแปด ผสมกัน
ใช่
ก็คืออันเนี้ยคือ สี่สิบแปด ที่ว่าเอาดีไซน์
แผงคอใหญ่ล้อใหญ่
ใช่อันเนี้ยชุดเนี้ยของ Fat Bob หมดเลย
เหมือน Fat Bob ใช่
นะครับอันนี้นะมันจะมีเหมือนจะมีโลโก้ตัวหนังสือ Harley Davidson เดี๋ยวรอมันปิด
คือให้รู้ว่าเป็นเป็นของแท้
อ่าโอเคโลโก้
โลโก้ฮาร์เลย์เดวิสัน
นี่นะฮะ สวยเหมือนกันนะ ไฟไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ป่ะเฟิร์ส
แอล อี ดี หมดเลย
อ๋อโอเคไฟเลี้ยวก็ใช่ใช่ไหมครับ
ทั้งคัน ทั้งคัน แอล อี ดี หมดเลยใช่
โอเค แต่ว่าจะดูเปลือยๆหน่อยเนาะเพราะว่าอย่าง Fat Bob เขาจะมีครอบครอบอีกทีนะมีหน้ากากอีกทีโอเค
ใช่ใช่ใช่จะมีแก๊ปครอบอันนี้ไม่ไม่มีอะไรเลยมือเบรกมือคลัตช์ปรับได้ทั้งหมดห้าระดับเห็นไหม
ห้าระดับนะครับ
ดึงแล้วก็หมุนเอา
ตามชอบตามชอบนะ
หมุนเอาว่าชอบใกล้ชอบไกลชอบลึก
อันนี้ไม่ใช่น้ำมันนะน้ำนะฝนตกเมื่อกี้นะครับ
ใช่ ชอบลึกชอบไกลชอบไหนอะไรก็ว่ากันไป
นี่นะครับโอเค
ประกับกับแฮนด์เนี่ยเหมือนยกแผ่นเมกามาวางปอกแฮนด์ลายเดียวกัน
โห อลังการมาก นี่นะครับ
ประกับซ้ายขวา คือเหมือนแพนอเมริกาเลยไม่มีอะไรต่างเหมือนเหมือนกันเลยเหมือนยกมาเลย
ไม่มีต่างเลยยกมาหมดเลยนะครับ แล้วแล้วพี่ถามหน่อยว่าไอ้แท้งเนี่ย ยกมาเหมือนกันไหม
ปั๊มลอย เหมือนกันแต่ปั๊มลอยแพนอเมริกาจะเป็นของโบผมว่ามันอยู่ที่การ ดีไซน์มากกว่าว่าจะเป็นแบบไหนแต่มันผมว่าคุณสมบัติการใช้งานเหมือนกันเพราะมันคือปั๊มลอยมันมัน service ง่าย
อ่า service ง่ายแล้วก็ดีด้วยดีไซน์ดีว่าเห็นน้ำมันยังอยู่เนาะ
ถอดเข้าถอดออกง่าย สวยสวยใช่สวย
โอเค
ปั๊มบนโบนะเห็นไหมก็คือคือรุ่นเนี้ยมัน มันให้โบมาเลยอ่ะ
อ่า
มันไม่ใช่เกรด โอ อี เอ็ม ที่เป็น Brembo ทำจริงแต่ว่าปั๊มเป็นฮาร์เลย์อันนี้คือปั๊มเป็น Brembo ออกมาเลยเพื่อให้ความซิ่ง
อ่า
มันตรงกับรุ่นรถจกมองหลังนี่
เออทำไมเป็นทรงแบบนี้อ่ะ
จริงมันอยู่ข้างบนแต่เรากลับให้มันอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
เพื่อให้มันสวยงามจริงปรับไว้ข้างบนก็ได้ปรับไว้ข้างบนจะมองเห็นชัดกว่าแต่ในอนาคตผมมองว่ากระจกแต่งน่าจะมีกระจกที่แบบว่าเอาไปข้างล่างแล้วมองเห็นชัด
ครับ
แต่เนี่ยผมมองว่าเมื่อวานที่ลองขี่แล้วมันยังมันยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
โอเค
หน้าจอ ทีเอฟ ที สี่นิ้วมาดูเลยไหม
ดูเลยครับผม
สี่นิ้วป่ะ สี่นิ้ว
ใช่ เฮ้ยเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สแปดนิ้วไหมหรอเฟิร์สเฟิร์สแปดนิ้วไหมหรอเฮ้ยไม่ใช่มั้ง
ให้ตามตามหลักเขาวัดสี่นิ้วอยู่แล้ว อุ้ยผมเล็กตาย สบายสบาย
นี่นะ โอ้โห
หมายหมาย
สวยเนาะสวยเนาะ
หมายถึงนิ้วผมมาเล็ก
<laughs>
ไม่ไงสีสีมีเมนูภาษาไทย ยังใช้งานฟังก์ชันมือถือยังไม่ได้ยังไม่รองรับในบ้านเราลองแล้ว
เออ ไม่ได้ใช่ไหมครับแต่ของเมืองนอกใช้ได้แล้วเหรอ
มันก็ใช้ได้มันจะมีแอป เอช ดี ของมันแต่บ้านเรายังไม่มีเมื่อเช้า search ไก่มีเล่นอยู่ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
มันยังใช้ไม่ได้ในประเทศเราพูดถึงไล่กันมาตั้งแต่แรกแล้วชุดหน้าไปแล้วกลับมาแล้วมาถึงโหมดมาดูโหมดครับว่าโหมดมีสามโหมดนะก็คือ
ครับ
Road Rain Sport แต่ถ้าดูในฟังก์ชันเนี่ยมันจะมี Custom A Custom B แบบแพนอเมริกาด้วยแต่ว่าตอนนี้
อืม
ยังใช้ไม่ได้แต่อนาคตผมว่าน่าจะใช้ได้นะแล้วก็ไอตัวอุ่นมือก็ยังไม่มีถ้าอยากได้ต้องซื้อเพิ่มเอง
อ่า โอเค
แต่ตัวโหมดเนี่ยหลักๆเลยมี Road Rain Sport จะให้ดูตรงนี้
Road Rain แล้วก็สปอร์ตนะครับ
สปอร์ต ตั้งค่า ตำแหน่งการขับขี่โหมดการขับขี่เห็นไหม
อืม
ฝนถนน Sport
อ่า
Custom A Custom B เปิดมีแต่ยังใช้ไม่ได้ไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องสนใจมัน
อ่าโอเค
ครับ
ก็คือเดี๋ยวอนาคตหน้าว่ากันใหม่
ใช่ทำไม
แล้วก็เรื่อง traction control เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนแพนอเมริกากดตรงนี้ถ้าจะกดเปิดกดกดค้าง
นี่นะครับ
ใช่ถ้าเวลาปิดตอนนี้มันอาจมันไม่ขึ้นหรอกมันต้องซันแล้วไปก่อนมันจะขึ้นตรงนี้เป็น
อ่า
traction control ถ้าเราจะกดปิดแล้วก็กดไปทีนึงปุ๊บ
โอเค
traction มันจะหายออกมา
อ๋อ โอเค มีเหมือนกัน
นี่เหมือนกัน traction control มีมันเป็นระบบพื้นฐานนะถามว่านะเป็นพื้นฐานแล้วใช่ของรถรุ่นใหม่ตระกูล
โอเค อ่า
Revolution เนี่ยอ่าแล้วก็ประกับซ้ายขวาเราบอกไปหมดแล้ว
อ่าฮะ
เหมือนแพนอเมริกาหมดเลยฟังก์ชันเสียงยังใช้ไม่ได้ยังไม่เป็นไรเพราะเราเมื่อกี้ลอง
ครับ
iPhone แล้วยังใช้ไม่ได้
ยังใช้ไม่ได้
ก็ยังไม่มีก็คือหลักๆเลยก็เหมือนฮาร์เลย์ทั่วไปผมว่านี้ก็มีอะไรมาให้เล่นเยอะนะทั้ง traction วัดลมยางวัดอุณหภูมิ
อ่า ครับ
แล้วก็ปรับโหมด
อืม
ใช่ถ้าเป็นฮาร์เลย์แบบ Sportster เดิมๆเนี่ยมีแค่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็เปิดปิดแค่นั้นแหละไม่มีอะไรเลยใช่
โอเค อ่าโอเค เรื่องถังน้ำมันล่ะครับผม
ถังน้ำมันเปิดรู้สึกดูดีมากเปิดเข้าไปแล้วไม่มีสนิมเหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ก่อนสนิมเป็นปกตินะเพราะว่าฮาร์เลย์มันคือเหล็ก
อ่า อ้าวเหรอ ครับ
อ่าเปิดนี้ให้ดู เออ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 ผมไม่ออกจุ๊บอื้อหือไง
เออเปิดง่ายนะเนี่ย
แข็งดูดิ
แล้วก็มีมีกุญแจให้เลยให้เลยนะ
ใช่คือกุญแจเป็นอย่างนี้
อ่า
มันเป็นมันเป็นเหมือนถังล็อกตายอ่ะเป็นเหมือนพวกรถเวลาวิธีการปิดก็คือต้องหมุนก่อนเพื่อให้มันหุบเข้าไปเห็นไหม
ครับ อ่าอ่าให้เดือยหุบนะครับ
หุบหุบเข้าไปแล้วก็กดเข้าไปปุ๊บ ถ้าจากวิธีจะเปิดก็คือหมุนอีกที
อ๋อ โอเค ครับ
แล้วก็ดึงออกมาแค่นี้เองเห็นไหมดูความสวยงามดูความ
อืม
luxury ของถัง
เออ
มันดูเรียบร้อย
เก็บงานดีเนาะหกหลงหกเหลี่ยม
ดูมันไม่เหมือนฮาร์เลย์สมัยก่อนที่เปิดมามีสนิมบ้างอะไรบ้างมันเป็นเหล็กปกติเข้าใจใช่
เออเถื่อนเถื่อนเออไม่ใช่เถื่อนเถื่อนดิบดิบ
ใช่ดิบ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 
<laughs> โทษโทษโทษอ่ะแล้วก็ขอดูกุญแจครับ
กุญแจสวยงามมากเหมือนแพนอเมริกาเป๊ะเลย
ครับ อื
ดูดีหรูหรา
ม ดูดีนะฮะ
สม
อืม โอเคครับ
สมกับของความเป็นของใหม่
โอเค แล้วก็ อ่ะ เรื่องถังน้ำมันกี่ลิตรครับเฟิร์ส
ถังน้ำมันสิบเอ็ด
สิบเอ็ดลิตร
ใช่
วิ่งอัตราการวิ่งนี่ประมาณ
ผมว่าเฉลี่ยเหมือนแพนอเมริกาก็เหมือนเดิมสิบห้าถึงสิบเจ็ดกิโลลิตร
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
โอเคครับ วิ่งไกลๆได้สบาย แล้วเบาะล่ะ เบาะเบาะนี่ไหมเฟิร์สเบาะ
เบาะที่ลองมาเมื่อวานนะนิ่ม
อ่า
ถังน้ำมันผมว่าทรงมันเรียวนะ
อ่าใช่
มันสิบเอ็ดลิตรจริงจริงๆจริงๆมันอยู่ประมาณเกือบสิบสองนะ
จริงๆแล้วอ่ะท้องถังอ่ะ เอาเหรอ
เกือบสิบสองมันสิบเอ็ดกว่าสิบเอ็ดจุดเก้ามั้ง
ก็ตีว่าสิบเอ็ด
ตีไปสิบสองอ่ะตีไปสิบสอง
ตีเป็นสิบสองเหรอโอเคได้ครับ
ใช่สิบจุดเก้า ทรงเรียวทรงมันไม่ได้ยาวแบบมันดูมันจริงมันมันดูเหมือนใหญ่แต่มันไม่ได้ใหญ่มันเข้าตัวรถสวยมากใช่
อ่า อ่าอ่า โอเค
เท้า
แล้วก็เบาะ
เบาะเบาะก็คือถ้าถามผมนะเหมือน Fat Bob บน เอฟ เอ็กซ์ พี อาร์ มีความนิ่มอยู่แต่ก็แล้วก็มีความแข็งด้วยแต่ก็ไม่ถึงกับแข็งมาก
อืม แล้วมันเหมือนจะไหลไปข้างหลังไหม
ไม่นะ
รถมันแรงมากเลยนะ แล้วมันจะวาร์ปแบบ อื้อหือ ตอนที่มันดึงอ่ะ
มัน เดี๋ยวผมนึก
ไม่รู้สึกดึง
เดี๋ยวนึก feel ก่อนมันดึงดิแต่ว่ามันก็ไม่ไหลขนาดนั้นเพราะว่าเราเกร็งไงเพราะว่ามันเป็นรถใหม่เราเกร็งอ่ะมันมันเหมือนมันมันมันด้วยรูปทรงเบาะมันมันเป็นขึ้นเห็นไหมตรงปลายมันคือมันขึ้นหน่อยอ่ะ
ไม่ได้ไหลใช่ไหมครับ ดูดูท้าย ใช่ใช่ปลายขึ้นก็คือกันคนไหลเนาะ
มันก็เมื่อวานที่ไปลองเปิดดูอ่ะเหวอแต่ตัวก็แต่ตัวก็ไม่ได้ปลิวนะแต่แต่เหวอแต่เหวออยู่มันแรงใช่
อ่า อ่า โอเคครับ อ่าต่อไปเรื่องพักเท้า
เบาะแล้ว พักเท้าเป็น forward
forward นะครับ
มี mid control ขายเป็นชุดแต่งแยก
อืม มี control โอเค
ใช่เกียร์นิ่มมากก็บอกเลยเกียร์นิ่มจริง
เกียร์นี่มีเสียงดังป๊อกปักป๊อกปักแล้วใช่ไหม
เออแล้วเวลาตบมันก็รู้สึกนิ่มอ่ะไปบอกไอ้นี่มันนิ่ม
ครับ อันเนี้ยใหญ่เลยอลังการเลยนี่เฟิร์สหม้อน้ำ
ใช่ ก็เหมือนแพนอเมริกาแพนอเมริกาก็อยู่ข้างหน้า
ครับ
ก็คือพื้นฐานที่เพิ่นบอกเครื่องยนต์อะไรเงี้ยเหมือนแพนอเมริกาเลยแบตก็อยู่ข้างหน้าเหมือนแพนอเมริกาเหมือนกันใช่
อืม อ๋อ โอเค แต่ได้ยินข่าวว่ากรองอากาศอยู่ในใต้ถัง
เหมือนเหมือนกัน อยู่ข้างบนก็เหมือนแพนอเมริกาก็เหมือน V-Rod นะเหมือนแพนอเมริกากองก็อยู่ข้างบนใช่
อ่า อย่างนี้พวกกรองที่มันโชว์แบบเลี้ยวออกมาโชว์
จะไม่มีอย่างนั้นแล้วจะไม่มีโชว์แล้วแต่เป็นแบบเปลี่ยนกองซิ่งให้มันดูดอากาศได้เยอะขึ้นแค่นั้นเอง
เออ ใช่อาจจะเป็นผ้ากรองซิ่งใช่ไหม
ใช่พวก เค เอ็น เอ็น อะไรเงี้ยเปลี่ยนซิ่งเฉยๆเขาแต่ของ
เออ
Screaming ก็คือ เค เอ็น เอ็น ทำให้แหละ
แล้วมีคำถาม stage หนึ่งของเขาอะท่อกรองกล่องเหมือนเดิมป่ะหรือว่า
มันต้องมีเหมือนเดิมแต่ตอนเนี้ยเรื่องการ remap มันยังไม่มาแต่ท่อเพราะว่าอนาคตมีแน่นอนกองก็เปลี่ยนอยู่แล้วไออีกอันนึงก็คือกล่องก็คือ
อ่า
remap อะไร
ใช่ remap
เดี๋ยวรอดูว่าจะมี
remap
Screaming จะทำอะไรออกมา
อ๋อโอเค ตอนนี้คือรถใหม่เรายังตอบอะไรไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ แต่มีของแต่งแล้วพวกเบาะซ้อนพักเท้าพิงหลังเป้ในเว็บมีให้ดูแล้วราคามาแล้วด้วย
มาแล้วด้วย
เดี๋ยวใครจะสงสัยก็ทักมาถามได้
โอเค
พักเท้าก็หลักพันพักเท้าหน้าหลังประมาณคู่ละ
อ๋อเหรอ
หกพัน
แล้วมีคนถามว่าซ้อนอ่ะ
ซ้อนได้
มันจะเป็นลักษณะยังไงอันนี้อันนี้ดึงได้นะครับดึงได้นะนี่อย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่เบาะ
ดึงได้ใช่ดึงได้ ตัวหลังดึงได้เลยเวลาเปิดเบาะต้องไขกุญแจแต่อันหลังดึงได้เลยแต่ตัวเบาะต้องไขกุญแจ
อ่า อันหลังได้เลยโอเค นี่เอาไว้ซ่อนเงินมงเงินเมียได้ไหมเนี่ย
ใช่ ถามว่าแข็งแรงไหมอันเนี้ยนะนั่งนะแตกบอกเลย
อืม แตกคือพลาสติก
มันไม่ทำให้นั่งทำให้โชว์
เออ เดี๋ยวต้องต้องบอกก่อนว่าฮาร์เลย์ฮาร์เลย์สมัยก่อนคือเหล็กบางคงบางคนเหล็กหมดแต่อันนี้กลับกันเป็นพลาสติกพลาสติก
ต้องเปลี่ยนเบาะ ใช่ ใช่ใช่ ใช่
เอ บี เอส นะ
ท่อไม่ร้อนเหมือนที่บอกไง
อ่า อ่าท่อไม่ร้อน
ท่อร้อนแต่สีขาวสีดำไม่ร้อนว่าสีดำมันเป็นพลาสติกอันนี้เมื่อกี้กี้ไปขี่มาแล้ว
ครับ
มันเป็นพลาสติกอันนี้มันเลยไม่ร้อนแต่ตรงนี้ร้อนบอกเลยแต่มันก็คือถ้าถามว่า
อ่า
กับหลายๆแบรนด์ที่ท่อคู่ข้างเฟิร์สว่าเนี่ยไม่ไม่ถึงกับร้อนนะทนได้ถามเฟิร์สทนได้ใช่
ทนได้ใช่ไหมครับ แล้วก็เรื่อง swing arm เฟิร์ส swing arm แปลกตามากเลยเหมือน swing arm ถักเลยนะเนี่ยดูดิ
มันก็เป็นแบบรถใหม่อะพี่ก็เลยที่เขาบอกก็เหมือนแพนอเมริกาแต่มันน้ำน้ำหนักเบาแข็งแรงใช่
อ่ารถใหม่นะ อ่า ครับ
ก็เหมือนเขาบอกว่ามันมันเป็นกึ่งกึ่งสามรุ่นใน V-Rod เอฟ เอ็กซ์ ดี อาร์ แล้วก็ Fat Bob
อ๋อ
อันนี้ถอดได้ไปก็เหมือนไอ้
โอเค
เอฟ เอ็กซ์ ดี อาร์ แล้วที่ เอฟ เอ็กซ์ ดี อาร์ จะมีตัวนี้ยื่นมาตัวท้ายหลังเป็นตัวป้ายทะเบียนก็ถอดออกมันก็สวยขึ้นแล้วใช่แล้วก็ตัวนี่มาดูผู้เล่
ใช่ใช่ เออ ทุเล่นะ
ผมว่ามันมองไกลๆแล้วมันมันมันเหมือนโซ่นะเห็นป่ะมันไม่เหมือนฮาร์เลย์สบายป่ะมันเป็นมีหยิกๆนี่แหละมันมันมันเหมือนโซ่อะ
เออ เออเหมือนโซ่แล้วนะครับแล้วมีโอ้ยอันนี้สวยด้วยนะ
ไม่รู้ แต่ดูซ้ายผมว่ามันเล็กนะที่ความเล็กผมผมคิดว่ามันน่าจะช่วยเรื่องปลายเพราะว่ามันแรงไง
ใช่ เออน่าจะประมาณนั้นคือเครื่องมันแรงอยู่แล้วแหละเออแล้วไฟท้ายจะอยู่ตรงนี้ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่ ใช่เดี๋ยวหน่อยผมว่าก็น่าจะออกแล้วก็จะมาอยู่ตรงนี้แทน
อ่าอยู่ตรงนี้อาจจะเป็นเล็กๆแล้วก็
เป็นเหมือนที่สไตล์พี่นายเขาทำอ่ะที่ใช้แบตก็อยู่นี่เหมือนเดิมที่ใช้แบตยังคงเอกลักษณ์เหมือนเดิม
อ่า ที่ชาร์จแบตอยู่นี่นะครับ แล้วก็อยู่อันนี้คือปรับ preload ของโช้คหลังเนาะ
ใช่
โอเคท่อสองออกสอง
ใช่สองออกสอง
คือบางคนอาจจะอาจจะมาคิดว่ามันมารวบอยู่ตรงนี้ไม่ใช่นะอันนี้คือสูบหนึ่ง
ใช่
ข้างล่างคือสูบสองนะครับเลี้ยวเข้าไปในเครื่องนะครับ
ใช่ ใช่
โอเค
สอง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 
แล้วก็เรื่องความสูงของรถเฟิร์สพี่มีมีความคิดว่าขึ้นเนินกระดกบ้านเราอะแล้วบ้านเราเนินกระดกโอ้โหอย่างสูง
เตี้ย มันก็พอสี่แปดแล้วถ้าวัดจากตัวในสเปคเขาจำไม่ได้ว่ามันห่างกันกี่เซนเราก็ไม่ได้ท่องสเปครถเป๊ะ
อาจจะเตี้ยกว่านิดนึงนิดเดียว
ว่าเหมือนกันนะเท่ากันเท่ากันแหละ
หรือเปล่า อืม
เท่ากันแหละใช่
โอเคครับรถมันดูอ้วนๆท้วมๆดีเนาะ
ใช่แต่แต่ถ้าถามเรื่องน้ำหนักและภาพรวมผมว่ามันเบาขี่ง่าย
โอเค ครับ
สบายดูดิผมสูงร้อยแปดสองบางคนบอกว่ามันเล็กไปแต่ถ้าเหมาะขี่เล่นมันก็เหมาะแต่ทรงมันเท่พี่ดูดิอะ
อ่า แล้วเมื่อวานเฟิร์สบอกว่ามันเห็นข้างหน้า
มันมันเหมือนว่ามันใกล้ข้างหน้ามันสั้นอ่ะปกติรถฮาร์เลย์เราข้างหน้าจะยาวใช่ไหมล่ะแล้วเหมือนว่าเราก็จะมองเห็นมันอยู่มาเนี้ยมันอยู่ไกลแต่เนี้ยอยู่เนี้ย
เวลาขี่ อ่า ครับ อ่า
นี่นี่คือหน้าแล้วอะ
เออใช่
คือเวลาขับเร็วแล้วมันเห็นถนนมันมันให้มันจริงมันก็ไม่ได้เหวอหรอกมันอาจจะเป็นความรู้สึกแบบสำหรับคนที่ใช้ฮาร์เลย์
ใช่อาจจะไม่คุ้นตา
เพราะว่า เพราะว่ามันมันเป็นฮาร์เลย์ยุคใหม่อะ
ครับ
แล้วคนที่ขับสปอร์ตหรือเป็น superbike อยู่แล้วหรือเป็น naked bike อะไรเงี้ย
อ่า
มันก็น่าจะคุ้นชินไม่มีปัญหาใช่อาจจะชอบเพราะมันแรง
อาจจะชอบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสี่แปดอะไมค์เขาจะอยู่งี้
ใช่อันนี้มันอยู่อย่างนี้
อ่ามันจะบังข้างหน้าแต่อันนี้ไมค์กระเดิบลงไปข้างล่าง
ใช่ใช่อันนี้มันอยู่อย่างนี้ คือเห็นล้อหน้าเลยอ่ะใช่ช่วงมันสั้นมาก
ครับผม โอเคสุดท้ายเฟิร์สฝากอะไร กับท่านผู้ชมครับ
ก็สนใจนะครับก็สอบถามเข้ามาได้เลยใหม่เฟิร์สก็ใหม่ทุกคนก็ใหม่แต่เราก็พร้อมจะหาความรู้ไปพร้อมกันเพราะว่า
อืม อ่า
อยู่นี้อยู่แล้วได้เจอทุกวันมีอะไรถามได้ไม่เหมือนเดิมถ้าไม่รู้เดี๋ยวถามมาให้
ครับ ได้
ก็สนใจก็สอบถามเฟิร์สเข้ามาได้เลยครับ 1stHDpattaya ยินดีรับใช้พี่ๆทุกท่านครับ ศูนย์แปดหก
เบอร์โทร
สี่หนึ่งห้า สามเก้าหนึ่งเก้า แล้วจะพลาดไปไม่ได้คือต้องฟังเสียงยังไม่ได้ฟังเสียงเลย
ใช่ ฟังเสียงก่อนครับ
มาฟังเสียงกัน
ขอฟังเสียง นี่นะครับ เสียงก็ลั่นเหมือนกันนะเนี่ย
เหมือนแพนอเมริกา
เออ
ใช่
แผ่นไมค์ครับเสียงนี้นะ
ถ้าไม่ได้กำคลัตช์อ่ะมันจะล็อกรอบใช่ป่ะมันจะล็อกรอบ มันจะล็อกรอบ
อ๋อ ไหนลองกำคลัตช์หน่อยกำคลัตช์ อ๋อ
มียิงมียิงด้วยนะ โอ้โห ก็ redline อยู่แปดพันอ่ะ redline แปดพันอ่ะ
เออ
นี่เพิ่งหกพันเองนะแล้วใครจะไปขี่ถึงแปดพันผมไม่กล้าขี่หรอกบอกเลย
เออเสียงดัง เออ
ผมไม่ได้ชอบความเร็วขนาดนั้น
<laughs> โอเค
เป็นไงท่านั่ง เท่ไหม
เท่
มันเป็นยุคใหม่อ่ะเฮียมันเฟี้ยวอ่ะ นี่รู้สึกว่าคลัตช์มันห่างไปหน่อยนะเห็นไหม
อ่า
กับพี่เขา
<laughs>
Fat Bob Fat Bob
ใช่ใช่
รถพี่เต้เดี๋ยวมาถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวมาถ่ายต่อสวยสวยคันนี้
เออเออ
ถ้านั่งก็โอเค
โอเค ตามนั้นเลย
โอเคครับยังไงฝากไว้ด้วยครับก็ Express Mania กับเฟิร์สที่ pattaya ครับก็อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันมานาน
คิดถึงทุกคน คิดถึงทุกคน
คู่บุญคู่บุญรถรถตู้คู่บุญ
คู่บุญ เราไม่ได้ทะเลาะกันนะ ลูกค้าบอกถามบอกคนว่าเราทะเลาะกันหรือเปล่า
มันไม่ไม่ไม่ได้หรอก
ไม่ได้ทะเลาะนะครับ แล้วก็
หลายๆสถานการณ์ด้วย
ช่วงนี้เก็บตัวอยู่บ้าน เออ แล้วก็ผมยังไม่ได้ฉีดวัคซีน ยังไม่อยากจะมาเจอเฟิร์สเพราะว่าเราไม่รู้เป็นยังไงนะ
ใช่ ผมไม่ได้ไปไหนเลยครับผมก็กลับบ้านจริงไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยตั้งตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วมันมันชินไปแล้วนะอยู่บ้านอยู่บ้านอย่างเดียว
ครับ ชินไปแล้วใช่แล้วก็ ติดตามชมครับ แล้วเดี๋ยวจะมีรีวิวขี่กับน้องเฟิร์สแน่นอนนะครับ กับรุ่นนี้ แล้วก็เดี๋ยว
ผมอาจจะขี่แพนอเมริกาไปแล้วเดี๋ยวพี่หนึ่งขี่คันนี้เพราะมันเป็นเครื่องบล็อกเดียวกันใช่
อ่าสลับกัน สลับกัน
สลับกัน
โอเค แล้วก็มีอะไรกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เหมือนเดิมครับฝากติดตาม
อยากให้พี่หนึ่งเอารูปโลโก้ใหม่มาตอนนี้คนกดไลค์ได้เยอะขึ้นแล้วพี่แซนเนี่ยเรามาอัปเดตนะว่าครั้งนี้แล้วกดไลค์เท่านี้ครั้งนี้กดไลค์เท่านี้แสดงว่าพี่ไม่ได้เจอนานขนาดไหนเพราะว่ายอดกดไลค์มันเพิ่มขึ้น
เยอะขึ้นใช่ไหม อืม ใช่ใช่ นี่ถ้าเราไม่ได้เจอนักกันจริงๆ เกือบจะสี่เดือนห้าเดือนแล้วนะ ใช่ปะ
ตั้งแต่แพนอเมริกา
ใช่ตั้งแต่แพนแพนอเมริกาครับ
ใช่
โอเค แล้วเดี๋ยวยังไงติดตามชมคลิปต่อไปครับ
ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ